โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดหัวโตนะครับ <coughs> ก็ไม่ได้ทำคลิป Free Fire นานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วครับว่าโหมดหัวโตมันเป็นยังไงนะครับ ลุกนั่งยิง
ไม่พูดไม่ออกนะ
โหมดนี้นะครับ ถ้าตายแล้วจะเกิดใหม่ได้นะครับ เรามาเล่นกัน เดี๋ยวพาทีมเดือดตายนะครับ เราจะพาทีมเดือดตายกันนะครับ เย้ เอ้ย ถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะสอนนะครับ เน็ตก็ปิงปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ย มีคนนับเมลนะครับ ลงก่อนแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้ย นะครับ โอ้ย เป็นตี้เลยนะครับ ขว้าง อุ้ย คนเยอะเกินนะครับ ตายนะครับ เอา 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 ผมนึกว่ามันจะไม่เกิดใหม่ซะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปล้างแค้นมันหน่อย
เยี่ยมเลย
ผมจะกลับไปล้างแค้นนะครับ ผมจะสอยระเบิดมันขึ้นไป ไม่รู้มันยังอยู่หรือเปล่านะครับ ยังอยู่ อยู่ อยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ นี่ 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 เราจะสอยมันนะครับ เฟี้ยง ปุ้มโดนแล้วครับ เอา ตายเลย เอามันโดนไฟเก็บไปแล้วนั่นนะ ขอเก็บศพก่อนเด้อ นี่มีคนยิงอยู่ครับ เสียง VSS มีคนยิงอยู่ครับ หรือว่าเพื่อนเรานา เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเลยครับ เตรียมที่ตึง เอาขอปืนลูดเดียวนะครับ สเต็ปย่องเบาครับ มันเห็นแล้วครับ ต้องปาระเบิดขึ้นครับ ปาระเบิดขึ้นไปครับตุ้มแตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง ตุ้ม แตกหนึ่งครับตุ้มแตกครับ ตุ้ม ตุ้ม หมูหมดไปครับ สองชาสองชา หัวโตจริงๆนะครับ <laughs> หัวโตสมชื่อครับ เราเสียเปรียบนะครับเรา AW อยู่ในตัวครับ เราไม่มีไอโวเลย เดี๋ยวมาเก็บ โอ้โหทุกคนดูกระสุนลูกซองเลยครับ เยอะมากเลย มาแล้ว วิชาระเบิด ฟูม มาดิ ไอ้ตุ้ม เดินไม่อย่างนี้ก็เป็ดเดี๋ยวครับไปรุ่น โอ้กระสุนทำไมเยอะเลย
ของอยู่นี่
นั่นครับ โดนแล้วครับระเบิดนะครับ เครื่องอะไรเครื่องกลับไปนะครับ สองสามครับสามนะครับ
Thanks.
ก็โยนทิ้งไปนะครับ เอาไม่แตก
ของอยู่นี่
จริงๆก็ยิงเล่นไปมั่วนะครับ ไม่รู้ไม่มีอะไรหรอก ยิงเล่นไปมั่วนะครับ
อยู่รวมกันไว้
เอาเจ็บนะครับ เจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ วิชาระเบิดครับ วง ซึ่งเรียบร้อยครับดาวครับ วันนี้เป็นไก่สอนครับเป็นไก่เอาคิวครับ โอ้โอ้โอ้เพื่อนขโมยไอวอลหมดเลย V S S ไม่ตกผมไม่ได้ โอ้ดาวครับเพื่อนดาวครับเดี๋ยว ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป Free Fire นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ กลับมาเล่นก็เล่นไม่เก่งนะครับอายเขา มา เห็นตัวครับใจเย็นครับ ขวาระเบิดก็โดนเข้าไปพุ่งเข้าไป โอ้ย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 ผมจะได้ โอ้ยตรงนี้ก็มี โอ้ย โอ้ เสียดายมากครับ ได้เป็นปืนอะไรมาต่อเลย225มาครับ แล้วตาย นั่นนะครับล่มไหมครับ มาครับเกิดครับ เราอยู่แถวนี้ครับ จะเก็บศพเขาไปก่อนครับ M19 ดาวครับ เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ กลับไปล้างแค้นครับ เดี๋ยวมาล้างแค้นก่อนนะครับ เอ้ย เปลี่ยนปืนหน่อย ตายครับ
ของอยู่นี่
เอาไม่ได้โปรนะ ติดหัว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ